เป็นสูตรจบนะครับเวอร์ชั่นสามนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับพร้อมกับเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นโช้คของ Profender นะครับทำให้ได้ความนุ่มนวลความนุ่มไม่แข็งกระด้างและเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งได้ดีนะครับสาดโค้งได้อย่างเมามันนะครับไม่ยวนไม่ยวบไม่ย้วยนะครับจ้ำคอสะพานไม่มีเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับควบคุมรถได้ง่ายนะครับสมรรถนะรถสูงสมดุลรถยังอยู่เหมือนเดิม Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ รุ่น ซี เอส อาร์ แซด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander สี่ประตูยกสูงเกรด Z นะครับ พร้อมจัดทรงโหลดนะครับ แล้วก็เซ็ตช่วงล่างโช้ค Profender นะครับ ลำนี้โปรดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สีขาวมุกนะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ คันนี้นะครับเตรียมส่งมอบที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รถเป็นรถของพี่มนูนนะครับ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่ารุ่นตัว สองจุดสอง เนี่ยนะครับเราตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ช่วงล่างเป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมเลยครับ ไฟหน้า แอล อี ดี Bright Beam Projector นะครับ มีไฟ Daytime รุ่นกลางวันนะครับ กระจังหน้าแบบสองชั้น พร้อมโลโก้โครเมียมนะครับ พร้อมคิ้วขอบกระจังหน้าแบบสีเทา คันนี้จัดทรงลงล้อนะครับ โหลดหน้าสองหลังสี่นะครับ เป็นสูตรจบนะครับเวอร์ชั่นสามนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นโช้คของ Profender นะครับ เป็นตัวจัมโบ้กระบอกขาวแดงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ โช้ค Profender จัมโบ้กระบอกขาวแดงนะครับ มีแกนโช้คที่ สิบแปด มิลนะครับ พร้อมกับตัวกระบอกสูบนะครับ สามสิบเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็ลูกสูบ สามสิบห้า มิลนะครับทำให้ได้สมรรถนะที่สูงขึ้นนะครับ เหมาะกับรถจัดทรงโหลดนะครับทำให้ได้ความนุ่มนวลความนุ่มไม่แข็งกระด้าง และเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งได้ดีนะครับ สาดโค้งได้อย่างเมามันนะครับ ไม่ยวนไม่ยวบไม่ย้วยนะครับจ้ำคอสะพานไม่มีเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับ ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ สมรรถนะรถสูง สมดุลรถยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ และในส่วนลูกหมากกันโคลงที่เราใส่ไปให้ เพราะว่านะครับรถมีการจัดทรงโหลดทรงเดิมมาจากโรงงานนะครับทำให้รถนั้นเตี้ยลงเลยทำให้เหล็กกันโคลงนั้นผิดตำแหน่งนะครับ ถ้าใช้ไปนานอาจจะหักได้เวลาที่ลูกค้าตกหลุมแรงๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของควบคุมสมดุลนะครับของรถนะครับให้อยู่เสมอกันนะครับ ให้เหล็กกันโคลงเนี่ยนะครับสมดุลกันทำให้เวลาบังคับรถนั้นบังคับเลี้ยวได้ง่ายนะครับ คืนศูนย์ได้เร็วขึ้น พร้อมใส่แก้ล้อแบะงาน ซี เอ็น ซี อย่างดีนะครับ จากร้านหมีล้อแม็กครับ บอกเลยว่าคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อแม็กที่เลือกใช้ใส่ให้ลูกค้าในโปรนี้นะครับเป็นล้อ เอ็ม เค Sport นะครับมีการรับประกันให้ สิบ ปีนะครับรับประกันโครงสร้างพร้อมกับตัวล้อเป็นล้อ Performing หรือล้อเบานั่นเองทำให้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และก็ควบคุมพวงมาลัยได้ง่ายนะครับยางนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับ Storm Z นะครับเบอร์ สองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ tread wear ยาง สามร้อยหกสิบ นะฮะทำให้ได้รับความนุ่มนวลและก็อายุการใช้งานที่ดีครับ traction นะครับตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการเบรกนะครับได้เกรด A นะครับแล้วก็เจเบอร์รี่ก็คือการระบายความร้อนของตัวยางได้เกรด A ถือว่าโอเคเลยยางตัวนี้เนาะส่วนล้อหลังนะครับย้ายแหนบแก้เพลาให้เรียบร้อยโหลดลงมานะครับได้ความสูงอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับประมาณ ห้า นิ้วสอดฟิตๆนะครับตัวล้อแม็กก็เป็น เอ็ม เค Sport นะครับตัวนี้ออฟศูนย์นะครับขนาดหน้ากว้างสับถนน เก้า นิ้วนะครับล้อไม่ล้นเนาะรัดเข้ากับยางเบอร์ Bridgestone Storm Z สองห้าทับห้าห้านะครับแก้เพลานะฮะแล้วก็ใส่โช้ค Profender นะครับพร้อมกับเซ็ตช่วงล่างให้นะครับมีการปรับองศาเพลานะครับ ปรับล้อให้อยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับล้อไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับล้ออยู่กึ่งกลางซุ้มพอดีเป๊ะเลยนะครับเพลาไม่งัดไม่ยันไม่ตกท้องช้างนะฮะเพลาเป็นตัวเพลาใหม่ด้วยนะครับสำหรับนี้นะเป็นตัวเฟืองเฟืองท้ายแบบใหม่แบบมีตัว เหล็กอยู่ตรงหัว เฟืองท้ายนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ ใบปัดน้ำฝนพร้อมที่ฉีดน้ำฝนที่ตัว ก้านเลยนะครับ ทำให้ กวาดได้เกลี้ยงกว่าและสะอาดกว่าทั่วไป ส่วนภายในนะครับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านหุ้มหนังนะครับพร้อมระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับระบบควบคุมเครื่องเสียงเนาะแล้วก็มีระบบ cruise control นะครับ ระบบปรับเซตนะครับหน้าจอมิเตอร์มาตรวัดเรือนไมล์นะครับอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับ อ่าพร้อมกับ นะครับมาตรวัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอขนาด แปด นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็มีเมนูฟังก์ชันนะครับการปรับของ ตัวรถเนี่ยนะครับอยู่ที่หน้าจอให้เลยนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมาพร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับหรือว่า อี เอส ซี นะครับซึ่งมีอยู่ในรถ Isuzu รุ่น Z ขึ้นไปเท่านั้นนะครับพร้อมกับระบบควบคุมนะครับความเร็วเมื่อเราขับลงจากทางลาดชันนะครับมีเฉพาะในรุ่นตัวเกรด Z ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ พร้อมกับเบาะนะครับหนังทรงสปอร์ตนะครับสวยหรูแบบนี้นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับมาพร้อมกับแอร์หลังด้วยนะครับนี่ครับเปิดปิดแอร์หลังพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับหรือว่าที่ชาร์จไฟนะครับเป็น Type C นะครับ ครับถ้าใครสนใจออกรถนะครับก็โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์เซลบีแฮนเดอร์มาก็ได้นะครับพร้อมให้คำปรึกษาและคำแนะนำในเรื่องของการจัดสัญญาไฟแนนซ์นะครับมีบริการส่งรถให้ถึงที่แล้วก็มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับใครที่สนใจโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับสี่ประตูยกสูงจัดทรงยีราฟแคระเกรด Z นะครับโปรดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ หมื่นสามพันสามร้อย บาทลำนี้นะครับรอท่านอยู่นะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้พี่บีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ